อันนี้มีคน เอาธงออกมาครับเอาธงออกมา อันนี้เก็บไว้เนี่ย
โอเค
ทูบทูบมันหายไปแล้ว
ทูบอยู่นี่
ทูบเมื่อกี้ไปแล้วนี่ไง
นี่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 
โอเคนี่นี่ทูบเก็บไว้เก็บไว้
เอายังอ่ะ ยกยก เอาเก้าอี้ออกครับเอาเก้าอี้ออกครับ โอเควางไหนวางตรงนี้ไหมนะไปนี่ไหมโอเคกลางกลางสื่อก่อน
ขออนุญาตจ้าขออนุญาตเก็บตรงนั้นจ้า
อ๋อได้ขอบคุณค่ะ
ไปยัง
เอาเด็ก
เด็กกับพี่เป็นยังไงคะ
เด็ก
มีถุงมือไหมครับมีถุงมือ
ใครมีถุงมือเอา
มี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 
มือยางเนี่ย
พี่ต่อขยับรถหน่อย พี่ต่อขยับรถหน่อย
หันหัว
ระวังหลังนะครับระวังหลังนะครับ
หันหัวทั้งธงนะครับขาปักอันนี้หันหัว
หนูขอด้วยได้ไหมคะ เฮ้ยมีถุงมือเอาได้นะคะ
น้องมาบังด้วยนะอย่าบังล่ม
ยางยางยาง
เออถุงมือไม่ได้เอาเตรียมมาให้ในรถมีอยู่ในรถนะเนอะ
มีแมสไหม
ใครถือธงแดงไว้เปล่า
ในใน ในรถมีมีสแตนไหม
มีแมสไหม
มีแต่ในรถอะสิ
ใครมีแมส
แมสแมส
มา
เอามายังไงเนี่ย
พี่เบา
อันนี้เลขลงอะไรคะ
เอางี้ดีกว่ายกยกถุงออกมาแล้วเอาเอาเอาลงไว้นี่อันนี้เก็บเอาไว้ในโรงดีกว่ามันจะได้เก็บง่าย
ห่อพลาสติกน่าจะมี
วางไว้เลยพี่
น่าจะเป็นพวกชิ้นส่วนมากกว่า
ครับโชคดีครับ
ชิ้นเนื้ออันนี้ชิ้น
กุมารครับ
ไม่แน่ น่าเป็นชิ้นส่วนมากกว่า
เด็ก
เดี๋ยวพี่เอาเอาขยะ
โอเคได้ครับ
ง่ายกว่า
ได้มามา
เอาเลยเอาเลย
เด็ก
เอาเอาเลยครับช่วยช่วยกันได้เลยครับ
เอาถุงมืออะไรเลย
เอาเอาเลยครับช่วยกันได้ครับ
แกะเลยครับ
แกะเลยครับแกะเลย
เลยเลยรถผมพวงเข้ามา อยู่กับพี่อาร์ตตรงนี้ อยู่กับพี่อาร์ต โอเค ใส่ถุงมือด้วยนะครับ ถ้าทำถุงแดงใส่ถุงมือด้วย คนไหนจะทำใส่ถุงมือด้วยนะครับ ถุงมือไม่พอก็แบ่งกันนะ
แม่ดึงถุงมือขึ้นมาหน่อย
อันนี้นะขยะเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเป็นเอกอะไรครับ ไม่ใช่ขยะครับ
เด็กใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวต้องต้องค้นดูก่อนครับพี่อาร์ต
หมดแล้วนะในนี้ดู หมดแล้วนะ
พี่หมดแล้วหมดแล้วพี่เอาใส่นี่เลย
เอาเอาเอาใส่ไว้ก่อนครับ
ตอนนั้นห่อมาจากโรงพยาบาลไง
ห่อจากโรงพยาบาล
เอ๊ะที่รถมีสแตนไหม
ออกเลยฮะ
เอาไปเลย ค่อยๆค่อยๆแกะดู
ช่วยกันได้เลยครับ ช่วยกันได้เลยช่วยกันได้เลย
ที่รถมีสแตนไหม
ห่อแดง มันเลยจะมีน้ำน้ำหน่อย
บอยที่รถมีสแตนไหมจะปัก
คนอื่นเขาขุดกันได้ ช่องละหลุมนะฮะผมขุดได้ ช่องละเก้าล่างนะฮะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหนึ่งหกเจ็ด แปด เก้าเป็นเด็กล้วนเด็กเกือบหมดเลยนะฮะ อะไรจะขนาดนั้น เก้าล่างนะครับทั้งหมด
แต่ความสุข
ประสบแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
โรคร้ายภัยพิบัติ
โรคร้ายภัยพิบัติ
อันตรายทั้งหลาย
อันตรายทั้งหลาย
อย่าได้เกิดมี
อย่าได้เกิดมี
ขอผลบุญกุศลนี้
ขอผลบุญกุศลนี้
ส่งไปให้ถึง
ส่งไปให้ถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
นปัจจโยโหตุ
นะปัจจโยโหตุ
สาธุสาธุสามครั้ง เจ้าหน้าที่เก็บธูป อธิษฐาน
กลับไปสุขภาพแข็งแรงไหมครับ